โอเคค่ะทุกคน หลังจากที่เจ๊ไก่ทำการสครับผิวหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้ว สครับแล้วบ่พอก มันกะจั่งใดอยู่ค่ะทุกคน ก็เหมือนกินคาวไม่กินหวานสันดาน <laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเราสครับผิวหน้าเป็นที่เรียบร้อย วันนี้ก็จะเป็นสูตรแบบบ้านๆ ป้องกันสิว ผิวนุ่มชุ่มชื่น พร้อมเติมความขาวกระจ่างใสในขั้นตอนเดียว สูตรนี้นะบอกเลยว่าสามารถพอกได้ทุกวัน เหมาะมากสำหรับคนที่ผิวหน้าแห้งกร้านมากๆ คือไข่แดง ผงวิเศษ ตามด้วยน้ำมะนาวสัก 1 ช้อนชา โอ้ย แค่นี้ก็ปี๊ดปังแล้วค่ะทุกคน ใสแน่นอน วันนี้ขอใช้แปรงนะ ไม่ใช้มือจกนะ โอ้ ไม่สิ อย่าหยดใส่เสื้อข้อย นี่เราก็จะปาดแบบนี้ก็จะพอกไปเลยนะคะทุกคน ประมาณ 20 นาที หรือว่า 15 นาทีก็ได้ แต่ข้อยอะ number one อะ ถ้ามี 20 ก็ครึ่งชั่วโมงไปเลยจ้า เพราะว่าอะไร ทำไมถึงต้องครึ่งชั่วโมง ทำงานไม่เสร็จก็ไม่ได้ล้างหน้าค่ะทุกคน คืองานบ้านซักผ้า พอกไว้แล้วก็ไปทำงานบ้านต่อนะ ก็ไม่ใช่คนจะว่าวุ่นวายอะไร นี่ค่ะ พอกลงไปเรื่อยๆ ปาดลงไป แต่ว่ากลิ่นไข่แดงก็คือหอมมากนะ แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบความคาวก็จะรู้สึก เออ ทำไมมันคาวอย่างนี้ แต่ข่อยนะชินแล้ว พอกจนชินอะ ตอนแรกก็รู้สึกคาวแหละ ตอนนี้บ่คาว คือพอกโดน พอกดุ พอกจนชินไปแล้วอะ ทำยังไงได้ ก็คนมันชอบไปแล้วอะ ก็คนมันมักไปแล้ว อันนี้ค่ะ ค่อยๆปาด ค่อยๆปาดนะ นี่แหละ เวลาเฮาพอกหน้า พอมันตึงแล้วอย่าพูดนะ เดี๋ยวหน้าจะเหี่ยวและมีริ้วรอย บอกเลยว่าทุกสูตรที่เป็นธรรมชาติน่ะ ผิวใสคือดากเด็กน้อยแล้วก็นิ่มมากๆ ตรงไหนที่มันด้านๆ ดำๆของเฮาอะ ลองให้ธรรมชาติดูแลดู อายุไม่เกี่ยวนะ อายุเป็นเพียงตัวเลข ขึ้นอยู่กับเฮาอยากเฮ็ดหรือบ่เฮ็ด เท่านั้นเอง บ่ต้องเอาอายุมาเกี่ยว ไม่ต้องบอกว่าก็ใช่อะสิ ฉันอายุ 50 ปีแล้วอะ เธอลองมา 50 ปีเหมือนฉันสิ ก็แม่นแล้ว นั่นคือเจ้าไม่อยากทำไง เจ้าเลยเอาอายุมาอ้าง <laughs> เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้าเรายังอายุไม่ถึง 50 เราก็ต้องเริ่มทำใช่ไหมล่ะ เออ รออะไรล่ะคะ ก็ทำสิ อยู่ว่างๆอะ วันไหนไม่ได้ทำงานก็พอกไปสิหน้า วันไหนเลิกแต่วันก็พอกได้ ขัดได้ สครับได้ แค่เจียดเวลาก่อนอาบน้ำของเรา ใครๆก็มีธุระกันทุกคนนั่นละจ้า ก็บ่ได้ว่างขนาดนั้นดอกจ้า เงินก็ต้องหา งานก็ต้องเฮ็ด ลูกก็ต้องเลี้ยง ข้าวก็ต้องกิน กับข้าวก็ต้องเฮ็ด คือกันเบิด แต่เราจะทำยังไงล่ะ ผู้หญิงอย่าหยุดสวยนะ บอกเลย ยิ่งอายุยังไม่ถึง 40 50 อะ รีบทำ อย่าไปอะโอ อิหยังก็ เขาเรียกว่าหยังก็ ภาษาลาวเขาบอกว่าหยัง โอเอา เวลาที่อายุหลายแล้ว แล้วก็สิมีข้ออ้าง อันนี้คือคนที่มีข้ออ้างให้กับตัวเองค่ะ บ่ได้เกี่ยวกับผู้ใด เกี่ยวกับเฮาล้วนๆ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย ฝอยไปฝอยมาเห็นไหมคะจอร์ดในที่สุดซาร่าก็พอกหน้าเสร็จแล้วนะ นี่ค่ะ พอกเอาแบบบ่ตัดเลยนะ สครับแล้วก็ต้องมีการพอกแล้วเนี่ยมันเข้ากับฤดูหนาวมากเลยนะ มันทั้งตึงทั้งชุ่มชื่น ทั้งใสสว่างมาก แล้วป้องกันการเกิดสิว หน้าหนาวคือหน้าที่ฝุ่นมันเยอะ ควันก็เยอะ เพราะว่าเขาจะเผา เวลาที่เกี่ยวข้าวแล้วเพิ่นก็ต้องเผาเฟียงเด้ หลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกค่ะว่าเราจะไม่โดนอะ ต่อให้ไม่มีบ่ถ้าบ้านนอกก็คือเผาแบบนั้น แต่ถ้าในเมืองคือควัน ควันจากอะไร รถไง รถยนต์ที่วิ่งอยู่มากมาย มากกว่าฝูงควายอยู่ตามถนนนั่นแหละ บ้านนอกก็จะมาก็จะเป็นฝุ่นแห้งฝุ่นเกรอะกรังเป็นเรื่องปกติ คือเราหลีกเลี่ยงสิ่งพวกนี้ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องมีวิธีป้องกันและดูแลตัวเอง ก็ไม่ต้องบอกว่าไม่มีเวลานะ เวลาเราเท่ากัน นี่ อุ๊ยดีอ่ะ คือหนึ่งฟองก็พอกย้ำๆซ้ำๆไปให้หมดเลย อย่าทิ้งไว้ คือให้หมดถ้วยนะ <laughs> ไม่ใช่ให้หมดหน้า ซ้ำๆไปเรื่อยๆ ย้ำๆตรงไหนมันแห้ง แล้วก็เอาไปพอกเติมตรงนั้น ปาดลงไป แบบนี้ค่ะ เอาให้หมด ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคแล้วเนาะ ระวังแต่ไรผมนี่แหละล้างให้สะอาดนะ ถ้าเราไม่สระผมมันก็จะมีความเหม็นๆไคแน่นิดนึงนั่นแหละ ยิ่งหน้าหนาวแล้วด้วยอ่ะ ต้องระวังเลยอ่ะ ไม่ใช่ ไม่เป็นไร หัวก็หัวฉัน <laughs> สำหรับคนที่มีสิวอ่ะ บ่ต้องใส่สูตรนี้เด้อค่ะทุกคน สูตรนี้มันเป็นสูตรป้องกันสิว ผิวนุ่ม ผิวเนียน ขาวกระจ่างใส ไม่เหมาะสำหรับคนที่มีสิวเยอะ เพราะว่ามันจะทำให้สิวขึ้นเยอะกว่าเดิม ลงหน้าท้องสักหน่อยนะวันเนี้ย โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวไว้มาดูตอนที่แห้งเซ็ตตัว 20 นาทีจะแห้งแค่ไหน